ครับ จริงๆผมก็ไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่า ก็สนใจเรื่องนี้ในฐานะนักวิชาการ พอเข้ามาทำงานให้กับรัฐบาล ก็ เป็นหน้าที่นะครับต้องสนใจเพราะเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับประเทศนะครับ มีคำถามหนึ่งซึ่งผมก็พยายามจะตอบผมคิดว่า ท่านที่อยู่ในห้องนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญจะตอบได้ดีกว่าผมนะครับ ผมเองยังหาคำตอบไม่ค่อยได้แต่ก็มีคำตอบในใจนะครับวันนี้ก็อยากจะฟังจากพวกเราว่ามีคำตอบหรือไม่นะครับ คือมีคนถามผมอยู่เสมอว่า ทำไม นักท่องเที่ยวชอบมาเมืองไทย นักท่องเที่ยวทั้งต่างชาตินะครับและนานาชาติทั้งในภูมิภาคแล้วก็ที่มาจากไกลๆ ผมยังหาคำตอบที่ดีๆถูกใจผมเองไม่ค่อยได้แต่เข้าใจมีหลายคำตอบมากนะครับ คนที่ทำงานทางด้าน บริการก็บอกว่าเรื่องราคา บอกผมบอกอาจารย์ราคาของเราเนี่ยมันแข่งขันได้จริงๆ บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องบริการนะครับ น้ำใจของคนไทยนะครับ ว่าน้ำใจไมตรีนะครับ การบริการของคนไทยเนี่ยมันพิเศษจริงๆนะครับ บางคนก็บอกว่าความเป็นมิตรของคนไทย นะครับคนไทยเป็นคนที่โดยเฉพาะที่ผ่านมามีความสุข ความสุขของเรามันก็กระจายไปสู่คนอื่นด้วยเข้ามาเขาก็ชอบคนไทยแล้วก็ประทับใจไม่รู้ลืมนะครับ เมื่อกี้อาจารย์ พิชก็บอกว่ามันต้องแบ่งปันความสุขนะครับ บางคนก็บอกเป็นเพราะว่าสถานที่มันเป็นใจกลาง แล้วก็มันเป็นเรื่องวัฒนธรรมนะครับ บางทีก็บอกว่าเป็นเรื่องของประวัติความเป็นมานะครับเป็นเรื่องของธรรมชาติ ตกลงว่าทุกคนให้คำตอบผมหมดทุกเรื่องเลยครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าคำตอบจริงๆมันคืออะไรแต่ฟังดูดีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังพยายามหาคำตอบอยู่นะครับ แต่ผมเห็นด้วยนะครับว่า ประเด็นที่สองก็คือว่าการท่องเที่ยวไทยวันนี้นับตั้งแต่นี้ไปเนี่ยจะไม่เหมือนเดิม นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ หัวข้อเนี่ยสำคัญมากนะครับผมคิดเห็นหัวข้อแล้วก็คิดว่าคนที่ตั้งหัวข้อนี้นะครับ คงมองเห็นอะไรในอนาคตนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิม3ประการนะครับ3ประการ ประการแรกนะครับคือตอนนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการเลือกตั้งที่มาถึงนี้ไม่ทราบว่าเรารู้สึกกันยังไงนะครับแต่ต่างประเทศรู้สึกดี ว่ามันเริ่มกลับสู่สภาวะปกติมากขึ้นถึงแม้ว่าจะมีความขัดแย้งจะมีการแข่งขันแต่เขาถือว่าการกลับมาสู่ระบบการเลือกตั้งการกลับมาสู่ประชาธิปไตยการกลับมาสู่การเมืองในระบบรัฐสภาแน่นอนการเมืองบนถนนก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่ามันจะกลับมาสู่ การเมืองที่เป็นปกติขึ้นนี่เขารู้สึกดีขึ้นนะครับแต่ว่าตัวแปรตัวนี้เมื่อกี้อาจารย์พิชกับทางคุณอธิคมก็ได้พูดไปแล้วว่าอาจจะไม่มีผลโดยตรงถ้าเราดูตัวเลขใน 2-3 ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า ในช่วงที่เรามีวิกฤตการณ์ทางการเมืองนะครับก็ไม่ได้มีผลกระทบจริงๆตัวเลขเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็ทำให้คนรู้สึกดีขึ้นว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับอันนั้นผมว่าเป็นประเด็น ที่สำคัญประเด็นแรกในเรื่องบรรยากาศที่ดีขึ้นมันก็จะไม่เหมือนบรรยากาศเมื่อ2ปีก่อนหรือว่าหลายปีก่อน เศรษฐกิจก็ ดีขึ้นนะครับจริงๆต้องบอกว่า ดีขึ้นมากพอสมควรหรือว่าดีขึ้นเหนือความคาดการณ์ของใครหลายคนพรุ่งนี้เช้า 6:30 น.ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปอินโดนีเซียนะครับไปประชุม ในเวทีเศรษฐกิจโลกที่เราเรียกกันว่า East Asia นะครับ World Economic Forum ปกติเขาประชุมกันที่สวิตเซอร์แลนด์ที่ดาวอสนะครับแล้วก็มาประชุม ในเรื่องย่อยเกี่ยวกับเอเชียที่สิงคโปร์บ้างที่อินโดนีเซียบ้างที่เวียดนามบ้างปีหน้าเราจะเป็นเจ้าภาพการประชุมเรื่องนี้นักธุรกิจใหญ่ที่สุดของโลกเกือบทุกสาขาจะมาร่วมประชุมและพรุ่งนี้เขาก็จะได้ยินท่านนายกรัฐมนตรีพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเมืองไทยท่านจะเดินทางตั้งแต่เช้านะครับแล้วกลับตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ปีหน้าก็จะดึงกลุ่มนี้ฮะมาเมืองไทยมาประชุมใหญ่ที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกนะครับเราก็ยินดีนะครับมีบริษัทใหญ่ๆของไทยเข้าไปร่วมด้วยนะครับท่านก็จะพูดว่าเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยมันตัวเลขมันดีขึ้นอย่างหลายคนคาดไม่ถึงนะครับ 12% ใน quarter แรกปี 2010 นี่สูงที่สุดในรอบหลายสิบปีบางคนก็บอกสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับสมัยใหม่ของไทยในช่วงที่มีวิกฤตเศรษฐกิจโลกนี่เรากู้กลับมาได้กู้สถานการณ์กลับมาได้ในลักษณะที่ หลายคนนึกไม่ถึง ผมเข้ามาทำงานออกมาจากจุฬาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆที่จุฬาบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องเก็บของนานนะครับ รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน3เดือนอาจารย์ก็เดี๋ยวกลับไปจุฬาต่อไม่ต้องไปเก็บอะไรมากนะครับ อันนี้ก็2ปีกว่า2ปีนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเราก็ฟื้นตัวแล้วก็กลายมาเป็นเขาเรียกว่า talk of the town the talk of the town ท่านนายกรัฐมนตรีไปต่างประเทศคนก็ถามว่าตอนช่วงวิกฤตนี้เราทำยังไงมีวิกฤตการเมืองแต่เศรษฐกิจก็ กลับฟื้นคืนมา 12% นะครับหรือว่าเกือบ 8% ในปีที่แล้วนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมา15ล้านกว่าการลงทุนนะครับแล้วก็เรื่องของอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมพัฒนาไปไกลมากอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเราเป็นเบอร์12ของโลกกำลังจะเป็นเบอร์10เร็วๆเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่ออันนี้ผมดูตัวเลขผมยังรู้สึกแปลกใจ แล้วก็เห็นว่า ภาคเอกชนไทยหรือคนไทยเนี่ยเข้มแข็งพอสมควรในเรื่องนี้นะครับการว่างงานต่ำนะครับเมื่อกี้มีการพูดถึงการกระจายรายได้นั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำกันแต่ว่าการว่างงานต่ำจริงๆเราขาดแคลนแรงงานด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับบรรยากาศดีขึ้นนะครับท่องเที่ยวก็น่าจะดีขึ้นตามจากเศรษฐกิจที่ดีขึ้นตรงนี้ปีนี้เศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลง 4.5% นะครับตามการคาดการณ์แต่ก็ต้องดูเรื่องราคาน้ำมันดูเรื่องเงินเฟ้อนะครับดูบรรยากาศการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งแต่ว่าโดยรวมแล้วไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากอันนี้ก็จะนับตั้งแต่นี้ไปก็น่า จะดีขึ้นกับการท่องเที่ยวอันนั้นเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ รัฐบาลได้มีมาตรการหลายมาตรการเดี๋ยวผมจะพูดแต่ว่าผมคิดว่าข้อแรกก็คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศนี่สำคัญนะครับอยู่ดีๆถ้าบรรยากาศไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะยุ่งมันแก้ยากตอนนี้บรรยากาศมันดูเหมือนก็จะเป็นไปในทางบวกนะครับ แน่นอนนะครับ อาจจะมีเรื่องผลมาจาก ผมอาจจะเรียกว่า hangover to effect ไม่ทราบไปดูกันหรือยังนะครับผมไม่ต้องไปดูเพราะเข้ามาถ่ายทำที่เมืองไทยแล้วก็มีนักข่าวโทรศัพท์มาถามผมเยอะเลยว่าคิดยังไงในเรื่องนี้เมื่อเช้าผมก็นั่งอ่านเว็บไซต์เรื่องนี้นะครับมีทั้งบวกมีทั้งลบแต่ในภาพรวมแล้วเนี่ยวิวนี่ออกมาสวยจริงๆนะครับแล้วก็บรรยากาศในภาพรวมก็เมืองไทยก็ดูเหมือนเดิมนะฮะสำหรับเราแล้วก็มีเรื่องปวดหัวหลายเรื่องมากนะครับไปถ่ายที่บาร์บ้างนะครับไปถ่ายที่วัดซึ่งดูแล้วไม่ใช่วัดไทยบ้างแต่บรรยากาศโดยรวมออกมาแล้วดูแล้วเมืองไทยก็เป็นเมืองที่น่าตื่นเต้นอีก เป็นเมืองที่น่าแสวงหาเป็นเมืองที่น่าสนใจถึงแม้ว่าเนื้อหาบางทีบางคนก็อาจจะรับได้รับไม่ได้ผมว่าเรื่องนี้คนยังถกเถียงกันไปอีกนานแต่ว่าผลของมัน ผลของหนังขนาดนี้นะครับที่ทำรายได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าผู้เชี่ยวชาญในห้องนี้อาจจะรู้ว่ามันมีผลยังไงต่อเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศจังหวะเวลาที่หนังเรื่องนี้มาตอนที่เข้ามาถ่ายทำเมืองไทยเราก็ไปดูนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ไปเยี่ยมชมนะครับฉากที่เขาอยู่บนรถยนต์นะครับไล่ล่ากันนะฮะเขาถ่ายกันในห้องส่งนะครับแล้วก็ คนที่มาถ่ายทำก็รักชอบเมืองไทยหมดเลยเข้ามาขอว่ารัฐบาลน่าจะมีแนวทางส่งเสริมให้กับบริษัทใหญ่ๆมาลงทุน ถ่ายทำหนังให้มากกว่านี้เท่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้มีมาตรการที่ดึงดูดใจมากนักอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดที่เรียกว่าทำให้เขาเนี่ย คิดว่าเป็น ความคุ้มทุนทางด้านธุรกิจแต่เขาชอบเมืองไทยเซตที่มาเมืองไทยที่มีความรู้สึกดีต่อเมืองไทยหมดเลยนะครับ ภาคแรกนี่ผมไม่ได้ดูนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่า มันเป็นตัวแปรอีกตัวที่ทำให้เขาเลือกเมืองไทยหรือเปล่านะครับความสะดวกน้ำใจไมตรีความชอบเนี่ยครับอันนี้มันพูดยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ผลกระทบที่มาจากตัวแปรที่อาจจะไม่คาดการในปีนี้คือหนังเรื่องนี้ออกมาพอดีนะครับพรุ่งนี้ท่านรัฐมนตรีก็จะพูดถึงเรื่องนะครับแนวโน้มที่อินโดนีเซียนะครับแนวโน้มของความเข้มแข็งต่างๆของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับในเชิงมหภาคนะครับเรื่องของภาคธุรกิจหลายภาคธุรกิจที่ขณะนี้กำลังไปได้ดีภาค ธุรกิจทางด้านอาหารนะครับภาคธุรกิจทางด้านบริการภาคธุรกิจทางด้านรถยนต์นะครับ การภาคธุรกิจทางด้านอุตสาหกรรมบางอย่างอย่างเช่นการผลิตฮาร์ดดิสก์นี่เราเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับภาคธุรกิจทางด้านเคมีทางด้านยาขณะนี้กำลังขึ้นมานะครับภาคธุรกิจรถยนต์นี้แน่นอนเราขณะนี้เราผลิตได้เกือบ2,100,000นะครับคันต่อปีนะครับจะทำให้เรากลายเป็น1ใน10ของอุตสาหกรรมใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทางด้านรถยนต์ ทุกประเภททั่วไปเรื่องของกระบะ1ตันนี่เราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของยางนะครับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจทางด้านรถยนต์นะครับเราก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลกท่านก็จะบอกว่าภาคท่องเที่ยวเนี่ยปีนี้เนี่ยนะครับเราได้นักท่องเที่ยวมาแล้วใน quarter แรกเนี่ย5ล้านนะครับแล้วเราคาดว่าผมดูตัวเลขแล้วผมคิดว่าพรุ่งนี้ท่านจะพูดว่าเราหวังว่าจะได้18ล้าน นะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าภาคท่องเที่ยวที่นี่เห็นยังไงนะครับปีที่แล้ว 15.6 ใช่ไหมครับ 15.6 10.9 9นะครับ18ล้านไม่ทราบทำไหวไหมนะครับแต่ว่าท่านก็บอกว่าท่านมีความเชื่อมั่นนะครับว่า 18 ล้านปีนี้เนี่ยประเทศไทยดูบรรยากาศแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะไปได้นะครับ ท่าน ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับ infrastructure นะครับทางด้านเกี่ยวกับการลงทุนใหญ่ๆนะครับในเรื่องของท่าเรือนะครับในเรื่องของ รถไฟความเร็วสูงนะครับท่าเรือนี้แน่นอนนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรากำลังเน้นความเชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านอย่างเช่นที่ทวายนะครับเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องที่ท่านจะพูดอีกเรื่องก็คือเรื่องอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งเราตัดสินใจแล้วนะครับว่าเราจะเดินไปในแนวนี้แล้วน่าจะเป็นข่าวดีกับภาคท่องเที่ยวภาคบริการเพราะว่าเราคงไม่มีอุตสาหกรรมอะไรที่ใหญ่นะครับที่มีผลกระทบ มากกว่านี้นะครับแล้วการบริหารจัดการอย่างเช่นเรื่องมาบตาพุดเนี่ยเราก็มีบทเรียนที่ดีอุตสาหกรรมใหญ่ๆเราก็คงจะต้องให้เพื่อนบ้านดูความเป็นไปได้ในบรรดาประเทศเพื่อนบ้านที่เขาต้องการมากกว่าเราแล้วเราก็จะเชื่อมโยง ไปยังอุตสาหกรรมเหล่านั้น รัฐบาลนี้ก็ได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเรื่องอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็การลงทุนใหญ่ๆในลักษณะที่มีผลกระทบเนี่ยก็ถือว่าไม่น่าจะทำได้นะครับรวมทั้งการสั่งให้มีการทบทวนนะครับในเรื่องของการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับแล้วก็ให้หาทางเลือกใหม่ทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็เป็นประเด็นแรกว่าแนวโน้มนะครับแนวโน้ม บรรยากาศดีขึ้นนี่ผมพูดสั้นๆนะครับเพราะเวลาก็อาจจะใกล้จะหมดประเด็นที่2คือรัฐบาลก็มีนโยบายระยะสั้นระยะกลางหลายประการท่านคงทราบดีอยู่แล้วผมคงไม่ต้องลงไปในรายละเอียดแต่ว่าในช่วงวิกฤตเนี่ยรัฐบาลก็มี นะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะแรกระยะที่2เรื่องโครงการต่างๆอย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยย้อนกลับไปดูเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้บรรยากาศดีขึ้นด้วยทำให้เราฟื้นตัวเร็ว ตอนแรกมีคนพูดว่าจ่ายเงินเช็คช่วยชาติ 2,000 บาทเนี่ย มันจะดีหรือ ตอนหลังท่านไปที่การประชุม ในยุโรปอย่างเช่น เอเชียยุโรปในการประชุม G20 เนี่ยเขากลับมาสนใจกับไอ้เรื่องโครงการอย่างเช่นเราเอาเงิน 2,000 บาทเช็คช่วยชาติให้ใส่มือเลย แล้วก็ทำให้คนเนี่ยมีเงินนะครับใช้ทันทีและในช่วงนั้นเรา ก็ใช้เงินงบอย่างเช่น Thai เข้มแข็งเนี่ยนะครับทำโครงการต้นกล้าอาชีพ นะครับเศรษฐกิจพอเพียงฝึกนะครับ ในเรื่องของทักษะนะครับในช่วงที่นักท่องเที่ยวลดลงเนี่ยเราก็ฝึกและให้คนมีนะครับดูแลปรับปรุงนะครับบริการให้ดีขึ้นมีมาตรการทางภาษีต่างๆนะครับให้กับผู้ประกอบการมาตรการทางด้านการประกันภัยมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาซึ่งขณะนี้กำลังทำอย่างต่อเนื่องนะครับและมาตรการที่ยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าถึงแม้ว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มากแต่มันก็ช่วยประคับประคองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของนโยบายระยะสั้นกับระยะยาวนะครับที่เราช่วยประคับประคองแล้วก็รองรับนะครับผลกระทบ ที่มีขึ้นเนี่ยนะครับและทำให้ผมคิดว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมก็คือว่ามันก็ขยับไปข้างหน้าได้นะครับประเด็นนี้ประเด็นที่2ประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ถ้าท่านย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับผมคิดว่าประเทศไทยก็จะ มี โครงสร้างใหม่ของประเทศไทย มีโครงสร้างที่พอเพียงขึ้นสมดุลขึ้นนะครับแล้วก็ สีเขียว นะครับเป็นโครงการเป็นแนวทางซึ่งเราก็รับมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเราก็ปรับ สภาพของเราให้สมดุลในเรื่องลงทุนในเรื่องการเกษตรในเรื่องอุตสาหกรรมมันคงไม่ย้อนกลับไปเหมือนเดิมที่เรามีบทเรียนที่ไม่ดีทั้งหมดเหล่านี้มันจะมีผลดีต่อการท่องเที่ยวในลักษณะของ การ ในเชิงอนุรักษ์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องโครงสร้างใหม่นะครับเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับเราก็เห็นได้ชัดนะครับและเศรษฐกิจโดยทั่วไปเนี่ยภาคเอกชนเข้มแข็งมากแล้วก็เป็นผู้นำนะครับ หลายเรื่องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เราได้ช่วยขนาดไหนหลายปีก่อนเนี่ยผมไปเที่ยวที่ปายตอนนั้นก็ยังไม่คึกคักเท่าตอนนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดว่าไม่แน่ใจว่าปายเนี่ยนะครับรัฐบาลที่ผ่านๆมานี่นะครับได้สนับสนุนมากน้อยขนาดไหนแต่ภาคเอกชนก็เห็นแนวโน้มแล้วก็ผลักดันคือหลายเรื่องเนี่ยผมคิดว่าต้องฟังเสียงผู้ประกอบการฟังเสียงคือเขาจะผมว่าเขาจะมีความเชี่ยวชาญอยู่เยอะนะครับรัฐบาลทำได้ก็คือหนุนนโยบายแล้วก็ทำบรรยากาศให้ดีทำโครงสร้างให้ดีนะครับ ผมว่าตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางใหม่ที่นะครับที่จะให้ภาคเอกชนนำเดี๋ยวนี้ก็นำไปนะครับหลายเรื่องนะครับรัฐบาลเองก็จะปรับโครงสร้างให้ดีขึ้นเพื่อให้เหมาะสมอย่างเช่นเราก็ได้มีนะครับเมื่อ วันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด นะครับแล้วก็จะมีเมืองท่องเที่ยวตามแนวชายแดนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องที่เมืองเหล่านี้ก็อย่างที่ท่านอาจารย์พิษแล้วก็ทางคุณอธิคมพูดท้องถิ่นก็จะมีบทบาทมากขึ้นในการเข้ามาดูแลกำกับเรื่องงบประมาณเรื่องการบริหารจัดการให้เหมาะสมนะครับแบ่งปันความสุขแบ่งปันความเจริญมีกฎหมายรองรับต่างๆชัดเจนอีกหน่อยก็จะมีเมืองพิเศษอีกหลายเมืองนะครับในเรื่องของ เมืองที่เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเมืองลงทุนแม้แต่ภาคใต้เนี่ยก็จะมี กฎหมายใหม่ออกมารองรับมีเขต เขตพิเศษออกมารองรับทำให้เราก็จะมีเมืองตามแนวชายแดนที่ลักษณะที่หลากหลายตามความเข้มแข็งจริง อันนี้ก็สิ่งที่รัฐทำได้ สิ่งที่เอกชนทำก็นำเอากฎหมายเหล่านี้ไปพัฒนาผลักดันทำให้เกิดศักยภาพใหม่ๆในการท่องเที่ยว โดยสรุปนะครับบรรยากาศดีขึ้น มาตรการต่างๆ ที่เราได้ดำเนินการไปเมื่อ 2 ปีนะครับแล้วก็โครงสร้างใหม่ของประเทศไทย โครงสร้างใหม่ของเศรษฐกิจไทย โครงสร้างใหม่ของพื้นที่ท้องถิ่นไทยนะครับตามแนวชายแดนและอื่นๆเนี่ยผมจะคิดว่าการท่องเที่ยวนับแต่นี้ไปก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าโดยสรุปก็ เป้าหมายมันก็คงจะ กว้างไปกว่าให้นักท่องเที่ยวอยู่นานขึ้น ให้ใช้จ่ายมากขึ้นนะครับและให้กลับมาบ่อยขึ้น ซึ่งก็ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องการ เพราะเราเห็นว่านักท่องเที่ยวอาจจะอยู่สั้นลงนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายน้อยนะครับ แล้วก็อยู่ไม่นานแล้วก็กลับมาไม่บ่อย ผมว่าก็ต้องทำไป แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็ คงจะต้องไปคิดถึงเรื่อง ความนะครับพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ sustainability นะครับ กลับมานะครับผมคิดว่านี่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับ โดยสรุปก็คือว่า มันมีหลายประเด็นมากที่ ใน อุตสาหกรรมนี้จะต้องคิดเรื่องการกระจายรายได้ เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องความปลอดภัย การจัดการที่ดีนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญ โดยสรุปผมคิดว่าคนที่จะมาเมืองไทยเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกยังไงนะครับ แต่ผมก็อยากจะให้เขามีความประทับใจเกี่ยวกับเมืองไทยนะครับ ความประทับใจตรงนี้เนี่ยถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วอยากจะให้มัน last a lifetime คือบางทีเราไปในที่ต่างๆเนี่ยเราไปครั้งเดียวเนี่ยเราประทับใจไปตลอดชีวิต ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าเข้ามาเมืองไทยประทับใจแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีโอกาสในการพัฒนา แล้วก็มีโอกาสในการที่จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ การพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะต้อง ต่อเนื่องนะครับ คนที่มานี่จะต้องแน่นอนมีความสุขนะครับ มีความสุขแล้วก็ จะต้องมีผมคิดว่ามีความรู้สึกอยากจะกลับมาไอ้ความไม่สะดวกที่เมื่อกี้ตั้งหัวข้อไว้นะครับ ที่จริงผมเข้าใจว่าผู้จัดงานจะตั้งว่าความไม่สะดวกที่มาจากวิกฤตการณ์ในจากการเมืองนะครับ inconvenience from Thai politics นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเขาก็เตรียมตัวเตรียมใจรอรับอยู่แล้ว มันก็มีความไม่สะดวกนะครับเขาก็ทราบว่ามีความเสี่ยง อาจจะมีความไม่ปลอดภัยบ้าง แต่ทั้งหมดรวมๆเหล่านี้ก็ยังทำให้เขาประทับใจและอยากจะมานี่ก็น่าสนใจมาก นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาก็รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยอาจจะมีความไม่ปลอดภัยบ้าง มีความไม่สะดวกบางประการ แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องหาคำตอบว่าทำไมเขาอยากจะกลับมา ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ สรุปแล้ว แต่ว่าพอไปส่งเพื่อนที่สนามบิน พอไปส่งนะครับเพื่อนเพื่อนลูกศิษย์ที่เข้ามาเมืองไทยครั้งแรกเนี่ยเขาก็หันกลับมาบอก ผมหันกลับมาบอกคนไทยว่า it's good to be here นะครับ แล้วเขาก็ไป สั้นๆ ง่ายๆ หันกลับมาบอกเราว่า it's good to be here มันดีจริง ๆ ที่ได้มาที่นี่ ผมก็ตอบกลับไปว่า it's good for you to be here ก็มันดีกับเราที่คุณมานะครับก็ไปตรงกับที่อาจารย์พิษพูดว่าเราก็แบ่งปันความสุขเราก็แบ่งปันนะครับความรู้สึกกันนะครับเราก็แบ่งปันนะครับศักยภาพทางเศรษฐกิจนะครับมันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปในความคิดเห็นผมนะครับก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับแล้วก็คิดว่ามันก็ยังมีกำลังใจนะครับแล้วก็มองภาคธุรกิจมองนะครับการท่องเที่ยวไทยแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยนะครับพัฒนาไปได้อีกเยอะมากในอนาคตนะครับถ้าได้ทำงานร่วมกันในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ